X Hero Siege F Day เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด ด้วยนะ F Day คืออะไรวะ Fuck Day เหรอ อะไรก็ได้อะอะไรก็ได้ เวอร์ชันนี้แตกต่างจากเวอร์ชันที่แล้วไงเอาเอาเมาส์ขยับเองได้นี่คือแตกต่างแล้วใช่ไหมจะดูเหมือนว่าฮีโร่จะเยอะหน่อย คือเราต้องกด double click เพื่อฮีโร่อย่างเงี้ยเหรอ โอ้แต่ผมไม่รู้เลยว่าพวกนี้ทำอะไรได้บ้าง ผมรู้ว่าตัวนี้โกง ใช่ไหมถ้ามันเหมือนเดิมแต่เราเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่า ตัวไหนดีเอ่อตัวไหนที่เท่ตัวไหนดูดี ตัวนี้เหมือนกับอยู่ในเวอร์ชันปกติตัวไหนไม่อยู่ในเวอร์ชันปกติมั้งตัวนี้เหรอตัวนี้ เอ่อ อ่า เล่นตัวไหนดีอะ ไม่รู้ เล่นนี่ไหม Warlock เฮ้ยอะไรใจเย็น the fuck ทำไมตูเปิดเปิดมาตูมันห้าพันล้านตัว Lightning Rain อันนี้น่าจะมอนซอน The fuck ทำอะไรได้ปะเอ้า ตายเฉย เกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย F Day นี่ fuck Day จริงๆด้วย เสียงอย่างดังเลย อ่า อันนั้น damage ผมใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอาหมีมา เอาหมีมา อันนี้จะโหด น่าจะโหดเหมือนเดิม โอเค โอเค เออ Chain Lightning ไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้นเลย ส่งหมีไป ส่งหมีไปเปิดมาเราตายอยู่แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย fuck day อ่า เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยตายอีกแล้ว เออ ทำอะไรได้วะไม่ทำอะไรได้เลยอ๋ออ๋อมันใช้ Big Bad Voodoo คนช่วยผมด้วย ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย แบบ โอเค ตูสีน้ำตาล เอ่อ bash โอเค bash bash ไป ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเราใช้หมี หมีโหด หมีโหด เอาหมีบุก โอ้ โอ้ คนเอาหมีไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มึงเล่นตัวโกงด้วยวะ Guy of Land the fuck ไม่รู้ว่าหมีผมโหด อ๋อ อืม หมีผมตายไปตัวนึงเหรอ หรือว่ามันหมดวะ น่าจะหมดระยะเฉย Water Elemental ด้วย เฮ้ย ต้องเอาตัวรอด ในที่โหดร้ายแห่งนี้ โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะหมดเลย คน อ๋อ มันคืออะไรท่าเนี้ย เอามียังอยู่ยังอยู่สามตัวนี่หว่า โอเค อะไร not not you not just less what what มีคนใช้ command เหรอ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะตอนนี้ไม่รู้อะไรแล้วอ่ะ ว้าว อันนี้น่าโหด มันแบบมีมีมันมีฝนน่ะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ มานะผมหมดแล้ว อ๋อ อ๋อมันมันช็อตมันช็อต The Croc Great House อันนี้มัน castle ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ Great House เป็นบ้านบ้านใหญ่บ้านยิ่งใหญ่ ไม่รู้อ่ะไม่รู้อะไรแล้วตอนนี้ ใครเป็นคนคิด map นี้วันนี้ใครเป็นคนคิดว่านี่คือความคิดที่ดีในการสร้าง map อ่า โอ้โห อยู่ดูโหดมากเลยแม่ง chain lightning โคตรไกลเลย Dark Lord นะอืม อ๋อแม่งคือ chain lightning อะไรเฮ้ย ส่งหมีไปส่งหมีไปกันโอ้หมีแม่งยังโหดก่อสองร้อยส่งหมีไปอีก เออ what the fuck is this ผมรู้ว่าเปิดมาแล้วตายแล้วเนี่ยแบบจบภายในสองนาที ไม่อยากเชื่อจะยืนได้ยืนหยัดได้นานขนาดนี้แต่ว่ามันก็น่าจะจบแค่นี้แหละ โอ้มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเอาเอาเอา โหแม่งโหดกว่าตัวผมเอง ใครคิดว่านี่มันคือความคิดที่ดี ในการทำแมป ไปเลยอ่า no ไม่ฮีโร่ผมไม่ โอ พี เลย โอ้ยังไม่ ฮีโร่ผมโหดเหรอผมข้ามสี่ร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่หมีผมมากกว่าหมีผมโหดไง อ๋อโอเค เหมือนว่าจะปิดทางหนึ่ง เออต้องไปกันข้างบน อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่คือ ability ผมปะ เออ อ่า น่าไปเบรี่ผมมั้ง น่าจะโหด ไม่ผมได้คิวเลย เออเออ ผม carry เหรอวะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยเอาหมีอีกเอาหมีอีกหมีแม่งถูก หมีไปเอาหมีไป ต้องซื้ออะไรวะเนี่ย โอบฟรอส สโล เอเคใครฆ่าผม โอ้ไม่ไหวแล้วเอเคแม่ง Chain Lightning บ้าอะไรเนี่ยแม่งโคตรไกลเลยปั๊บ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 มันต้องมียาแถวนี้ใช่ไหม ต้องมียาแถวนี้อย่าพึ่งโอ้ เชิด อืม เดี๋ยวก่อนโอเค ซื้อยาครับขอซื้อยา อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้เอาหมีไปเอาหมีไปกองกำลังหมี โอ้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 จะตาย โอ้ท่าอะไรก็ไม่รู้ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้บ้าง มันคือมันมันยิงพิศาจใส่คนอื่นเงี้ยเหรอ แค่นั้นใช่ไหม อ๋อ อ๋อป้อมเราไม่ Chain Lightning บ้าอะไรนี่ใครแม่ง Chain Lightning ใส่ผม ให้เอาหมีมาอีก ซื้อหมีได้ก็ซื้อ เอ้ย เออเรายังอยู่รอดจนถึงตอนนี้ได้ยังไงเนี่ย อ่า ไปเลยออกกำลังหมี แม่งเอ้ย คนทำแบบนี้ไม่ใช่คนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีแน่ๆ hat off อะไรไม่รู้ อ่าไป เอาเอาหมีไปอีกคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อหมีนั่นแหละฮะโหดสุดละ โหดสุดในต้นเกม ไปเลยกองกำลังหมี อะไรวะเนี่ยเกนดอสทันเดอร์ลิซาร์ดบ้าอะไรเนี่ย ไปเลย โอ้อย่างแรง ล่วงเลยฮะ skill ผมใช่ไหม โอเค skill ผมก็ skill ผม ไม่รู้ผม <laughs> ผมซื้อหมีหมดเลย ไม่มีใครซื้อผมซื้อ เฮ้ย ไปเลยหมี อ่า แป๊บ ซื้ออังก่อน อัง อ่า ไปเลย เอ่อ นิปซอส แม่งเอ้ยมี ของเทพหมดเลย อ่า สีม่วงมันออกไปแล้วปะวะ ใช่ สีม่วงสีม่วงออกไปแล้ว ไปเลย มีชีวิตนี้มีแต่หมีฮะ สองพัน damage slam โอกาส slam โอเคก็ต้องมี โอเค อืม รู้สึกฆ่าตัวหนึ่งได้ ฆ่าตัวหนึ่งได้ต้นไม้อันหนึ่งเหรอ อ่า Sky of the Land อืม สุดยอดไปเลย ฮ่า
A wise plan.
อยากได้หมีปะล่ะ อยากได้หมีงั้นเหรอ ยังไม่ได้หมีงั้นหรอก
Direct me.
ซัมมอนหมี
Yes, War
<laughs> ซัมมอนหมี
Yes.
นักซัมมอนหมี อยากได้เนี่ย
Yes, War Chief.
นักแย่งหมี
Direct.
L อดอยากได้หมีสิ เฮ้ยมันอึดจังเลยวะ อะไรซีเรียสสองร้อยแฟต คือแล้วเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ มินิเกม มินิเกม โอ้ ขี้แตก เฮ้ยเฮ้ย เออผมจะเอาดาบนี้ น่าจะโหด มันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ damage นิฟซอส what the fuck ตี เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าเด็ดขาด มาเลยหมีน้อย ต้องมันหมี อืม fuck auto เหรอ คือยังไง ผมไม่เห็นได้ ผมฆ่าตั้งแปดร้อยตัว โอ้ใครแม่ง chain lightning อัดผมวะเนี่ย โอ้ไม่ไม่โอ้โห โอ้โห chain lightning แม่งระยะประมาณห้าล้านอ่ะ อ้อ แบบผมรับ damage นี่ไม่ไหวอืม double damage เพิ่มเลือด เอานี่ไหม โอ้ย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 จะตาย ผมว่าเราเอาสอกก่อนเถอะ จะตายแล้วไม่ไหวแล้ว เอาเอาเกราะก่อนเอาเกราะก่อน ไม่ไหวจริงๆ ไอ้บ้าที่ไหนแม่งคิดว่า Chain Lightning Chain ระยะหนึ่งล้านมันเป็นความที่ดีวะเนี่ย เอาเด้เอาเด้เอาเด้ ผมอึดแล้ว โอ้โหแต่ก็อึดไม่ได้เท่าไหร่ โอ้
A wise.
โดน skill ผมหน่อย
Understood.
สรุปก็คือ skill นี้แม่งดีชิบหาย
For the Horde.
แม่ง damage ทุกตัวใน map
Yes.
อืม อะไรวะ Big Bad Voodoo อวตารหน่อยไหมโอ้ดอนโบดอนโอ้โหอย่างโหด damage สามพันอ่า อ่า เอ้ยมันตีบ้านเรา
For the Horde.
โอ้ โหโหดจังเลย I am the โหด ก็คือฮีโร่ตัวนี้โหด ตอนแรกผมว่ามันกากโหดเฉย อืม นี่เท่าไหร่เนี่ยไม่บอกด้วย ผม carry เองเกมนี้ทุกคนออกไปกี่คนแล้ววะแม่งออกกันหมดแล้ว <laughs> เหลือสีแดงกับสีส้ม เฮ้ย ทำไมทุกคนไม่สนใจเล่นแบบสุดพิเศษนี่เลยล่ะ อืม อ่า ทุกคนโหดอย่างผมไม่ได้หรอกนะ แบบที่ไม่ balance อะไรแบบเนี้ย ผมไม่รู้วิธีเล่นที่ดีที่ถูกยังไงล่ะ เออ อ๋ออ๋อ
A wise.
อืม แป๊บหนึ่ง แล้วคนอื่นไปไหนหมดทำไมมันเหลือผมอยู่คนเดียว ไปเชียร์อีเวนต์ก็เหลือสีแดงสีส้มไม่ใช่เหรอ
Play your game, you rogue.
เอามีสีเหลืองด้วยเหรอ สีแดงก็
How can I help?
เอาได้แสนหนึ่ง What the fuck King of Killing
How can I help? Right away.
โดนใบอีกชิบหาย อย่าเดินมาทางนี้นะ The fuck
Yes, War Chief. A wise plan.
สีแดงกับสีส้มตายอยู่เหรอ
Direct me.
I'll play your game fool เฮ้ย
Yes.
ผมมีอังอันหนึ่ง คือแบบ พอไม่รู้ว่าจะใส่ item อะไรให้ จะขาย item หรือว่ามี item อะไรในเกมดีแม่งใส่ stat มาสองพันห้าสองล้านอ่ะกับเลือดห้าหรือห้าหมื่นล้าน อย่างแย่
Yes, War Chief.
โคตรครีเอทีฟครับ
Yes.
บริษัทครีเอทีฟต้องการคนอย่างคุณ
For the Horde.
อ๋อ ฮิว I'll play your game fool นี่อะไรเนี่ย ทำไมสีชมพูมี
Direct me.
ตรงนี้ด้วย โอ้
How can I help?
อ๋อมี ยาไม่เป็นไร
Yes, War Chief.
คือถ้าผมไปซื้ออันนี้ผมจบตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
How can I help?
แอดร้อย damage พอโซโล่ทู ยอดไปเลย อ๋อโอเค ยอดไปเลย ว้าว ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินแบบนี้แม่ง ไม่เห็นแม่งเราอยู่หลังต้นไม้
Yes, War Chief.
แอบเนียน easy ว่ะ โคตร
Come on, you Nancy boy.
แต่ผมมีความรู้สึกโอ้โหเลยผมเพิ่งเห็นเลยว่าเลเวลมันสามพัน
Yes.
เกมนี้เป็นเลเวลตันเท่าไหร่เนี่ยไอ้ยเลเวลตังเยอะ เอ่อเอานี่ ยอดเลย
A wise.
อืมทำไมผมโหดจังเลยเนี่ย อ่าอ่า เทเลนี่ยิงมีประโยชน์ป่ะวะเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เอ้ยก็โอเคก็ไม่แย่ เอาแบชแม่งเลย ไม่ต้องซื้อแล้วยาเนี่ยซื้อทำไม ซื้อหมี
Yes, War Chief.
ก็คือจะทำให้ฟื้นเลือดบ้านแต่ว่าจะจะทำให้เราตันทุกคนจะตันอย่างนี้เหรอ ไม่รู้อะ สีแดงกับสีส้มอยู่ไหน สีส้มออกไปแล้วเหลือสีแดงเหลือผมคนเดียวเหรอ สีแดง อ๋อสีแดงเกิดแล้วว้าวเรามีเดทกับสีแดงนะแบบนี้สุดยอดดีครับ item event ว่า
Yes, War Chief.
อีเวนต์เยอะจังเลย อะไรนี้
Direct me.
ทำอะไร เหมือนศัตรูมาทางนี้เหรอ item event Boot of Fire
Wait till you see me in action.
อ๋อฆ่ากัน
I'll run 'em through.
อ๋อ ตอมโบนไหม Boot of Fire โอเคไงก็ได้อะมีทั้งสามชีวิตนะ ฆ่ากันไปแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยกอบบิน ไม่ จะได้กันเหรอไม่
Brilliant. I'm coming through. Move it. I'm coming through. Out of my way. Brilliant.
ฮะ มันจะล่อไปชนกับดักระเบิดอ่ะ อ๋อแรงจังเลย Hellstone เย่ ได้อะไรวะ Hellstone อ่า อะไรวะเนี่ย สนุกมากเลยฮะตอนนี้ เออ ถ้ามีคนเยอะกว่านี้อาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้อืมอืมเขามี Hellstone อยู่ ไหนก็ได้ฮะ
I'm coming through. Brilliant.
อ้า จับเลย
Wait till you see me in action. Move it! To arms!
อืม ระเบิดระเบิดระเบิดดิ ระเบิดอืมตาลูตาลัว นี่เฮลสโตน ไม่ผมวิ่งเร็วกว่าไม่ เออ สนุกมากเลยตอนนี้แบบนี้ ฆ่ากันชาติหนึ่งอ่ะ คือไม่เข้าใจมีอังทำไม สามมีโอกาสสามชีวิตอืม
I'm coming through. Brilliant.
อืมอืม
Out of my way. Brilliant. I'm coming through. Move it. Brilliant. Move it. Out of my way. I'm coming through.
ผมว่าผมยอมแพ้ก็ได้นะผมเกลียดเล่น
I'm coming through.
อ่า
Out of my way. Move it.
แม่งเอ้ย
Move it. Brilliant.
เรามันคนระดับกันสีแดง
For Cosmodon!
Dark is angry โอเคเรื่องของคุณนะ
Out of my way. Brilliant. Move it. Move it. Out of my way. I'm coming through.
สนุกมากเลยฮะตอนนี้
I'm coming through. Brilliant.
<laughs> ชาติหน้าถึงถึงมีคนตายอ่ะ
Out of my way. Out of my way. Brilliant. Move it. I'll run through. I'm coming through. Brilliant.
ไหนถ้าซูมไปเรื่อยเป็นไง อ๋อ
Out of my way. Move it. Out of my way. Move it. I'm coming through. Brilliant. Aye. I'm coming through. Out of my way. Brilliant. Move it. To arms.
ทำไมอึดจังเลยวะ
What's this?
อืม
I'm coming through. Brilliant. Out of my way. Move it. Brilliant. Out of my way.
ไม่
Coming through. Out of my way.
อ่า <laughs> ติงตองชิบหาย
Wait till you see me in action.
ชีวิตสุดท้ายแล้วครับสุดยอดไปเลย
Comes for you.
อ่า
Move it. I'm coming through. Give me something to do. Death comes for you. Out of my way.
โอ้ทำไมมันตันตันเยอะจังเลยวะมันเพิ่มโอกาสตันเหรอโอ้แม่งมีอัพอันนี้ดีกว่า ไม่ ไม่ผมจะไม่ตาย เฮ้ย อ่า นี่คือทั้งหมดของแมปนี้นะฮะจริง
Give me something to do. I'm coming through. Out of my way.
ๆไปเลย
Brilliant. Brilliant. Out of my way. Move it. I'm coming through. Brilliant. Move it.
ก็เป็น
I'm coming through. I'm coming through. Move it.
อ่า
Out of my way. Brilliant. For
ระเบิดดิวะ ใช้เวลาระเบิดนานจังเลยวะ
Out of my way. Move it.
I'm coming through. Brilliant. Out of my way. Move it. Brilliant. I'll run 'em through.
ตัน ตัน อ่า
I'm coming through.
งั้นผมแพ้อยู่เยอะ
Brilliant.
โคตรนานเลย
I'm coming through. What's this? Out of my way.
เออ
Move it.
เออ
Move it.
อย่าไปเลย
Our hero has fallen.
ป<laughs> รากฏเราค้างอยู่ตรงนี้ ว้าว
Yes, War Chief.
ทำไมเรามาอยู่เนี่ย
Direct me.
โอเค โอ้ อยู่ดีซูตายอย่างเยอะ อ๋อ ว้าว เป็นไงบูทอฟไฟไม่เห็นมีเลย เอาไว้ขายเฉยเหรอ อย่างกะ อืม เออ อยากจบแล้ววะ ว้าว สองพัน ไอ้บ้านพังๆไปเถอะ ว้าว เพิ่มตัดสิบ ผมไม่ไหวแล้ว เออ เอ้า อ๋อ ผมกดคลิกบ้าน ผมเลยตายเลย ยอดครับ ผมไม่ไหวแล้ว อ่า ซื้อแม่งให้หมดอะ ไปได้วะเนี่ย โอกาสหลบ โอ้ ลาก่อนทุกคน
Right.
จะตายทั้งทีก็ให้บ้านมันแตกไปเถอะ อย่าให้ผมตายเลย อืม
Yes.
โอเค เอายามา จริงซื้ออย่างอื่นได้อีกนะเนี่ย โอ้ ใครไปสน ใครเขาแคร์อยากผสมไอเทมบ้างเนี่ย เอาลืมซื้ออังว่ะ ซื้ออังก่อน อังอยู่ไหนวะ
A wise plan.
อ๋อนี่ นิปซอสนิปซอสบูทออฟไฟใช่ไหมเนี่ย อืมโอเค
Yes.
บ้านเราจะพังแล้วนิดเดียว จริงๆถ้าจะเชียร์ขนาดนี้ไม่ต้องกันก็ได้นะ แบบปล่อยบ้านพังไปเลย ว้าว เราต้องทำให้เห็นว่าเราพยายามเต็มที่แล้ว ทำให้สีแดงเห็นว่าเราพยายามเต็มที่แล้วว่าเราแคน map ของเขาใช่ไหมนี่ไม่น่าใช่ map สีแดงหรอกน่าเป็น map ของคนอื่นแล้วสีแดงแม่งชอบ ชอบอะไรป่าเถื่อนแบบนี้ ช่างแม่งเดี๋ยวก็พังแล้วเดี๋ยวพังแล้วฮะอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวเอาจะหลุดพ้นจาก นรกนี้แล้ว จะพังแล้ว ยอดเอาทำไมทุกคนตายตีบ้านดิตีบ้านดินิดเดียวเองตีบ้าน ตีเลย ทำไมท่าไม่ตายผมโหดขนาดนั้นเลย นิดเดียวเองเนี่ยอ้าวผมตีให้ก็ได้อะอ้าวแม่งตายเลยเออบ้านระเบิด no จบเลย จบไปแล้วฮะสำหรับ <laughs> X Hero Siege F Day Fuck Day นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ ไว้แมปหน้าเป็นอะไรก็ติดตามกันต่อไปส่วนผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย